สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะ อยู่กับ Nuetae Channel ในเกม Mecharashi ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำทั้งหุ่นและนักบินนะครับในการ reroll หาในช่วงต้น ต้องบอกว่าเกมนี้การเปิดกาชาเนี่ยจะมี สอง ตู้นะ เป็นตู้ที่เป็นตัวหุ่นนะครับ ตั๋วเนี่ยมันจะใช้ไม่เหมือนกันนะ มันจะใช้เป็นตั๋วสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตู้นักบินนะครับ จะใช้เป็นตั๋วสีทองนะ ฉะนั้นเนี่ยการ reroll ในช่วงต้นเกมเนี่ยเพื่อนๆต้องตัดสินใจก่อนนะครับว่าจะ reroll เป็นนักบินหรือจะ reroll เป็นหุ่นก่อน เกมนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่านักบินเนี่ยสำคัญกว่าหุ่นนะ เพราะว่านักบินเนี่ยมันสามารถขับหุ่นได้หลากหลายนะครับ แล้วก็ถ้าด่านหลังๆเนี่ยมันจะมีแบบให้ลงแบบสองทีมหรือสามทีมเนี่ยนักบินเนี่ยพอลงไปทีมแรกปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถลงซ้ำได้ แต่ว่าหุ่นเนี่ยมันสามารถหมุนได้นะครับเราแค่เปลี่ยนของอาวุธเท่านั้นเองก็เพียงพอนะครับ ฉะนั้นนักบินมีความสำคัญอันดับหนึ่ง แต่ว่าในช่วงต้นเกมนะฮะในการ reroll เนี่ยต้องบอกว่าหุ่นเนี่ยมันเปิดหายากกว่าครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหุ่นเนี่ยมันการันตี จริงๆมันการันตีอยู่ที่ เก้าสิบ โลนะ อันนี้ผมเปิดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ หุ่นเนี่ยมันจะการันตีอยู่ เก้าสิบ โล โอกาสออก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่บางทีมันออกยากนะครับ ฉะนั้นน่ะในมุมผมในช่วงต้นเกมเนี่ยอยากให้ reroll หาหุ่นก่อน อยากให้ reroll หาหุ่นก่อน เพราะว่า หนึ่งจำนวน roll ที่ใช้มันเยอะกว่า แล้วตอนแจกตอนต้นเนี่ยมันให้มาแค่ สามสิบ คือตอนต้นเนี่ยมันจะมีอีกตู้หนึ่งเป็นตู้เริ่มต้นนะครับ ที่เรากด สามสิบ roll แล้วมันจะสุ่มตัวหุ่นหนึ่งในสามอ่ะ อันนั้นให้เอาหุ่นสีดำนะครับ ให้เอาเอาหุ่นตัวเขี้ยวมานะ หรือว่าถ้าโชคร้ายได้ตัว sniper สองมือก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าเอาไอ้ตัวโล่นะ ตัวโล่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ตัวหุ่นโล่เนี่ยไม่ได้ใช้นะ ฉะนั้นเนี่ยมันมันค่อนข้างหลายเด้งนึกออกไหมนะ ผมก็เลยแนะนำให้ reroll หาหุ่นก่อนนะครับ ซึ่งหุ่นเนี่ยที่ผมแนะนำเลยนะครับ เป็นหุ่นเกรยาง ซึ่งหุ่นเกรยางเนี่ยเป็นหุ่น top tier เลยครับของตัวหุ่นน้ำหนักเบานะ ก็เซิร์ฟเวอร์ Japan ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็เล่นถึง end game ก็ยังใช้อยู่เลยนะ มี skill โดดเด่นนะครับ คือ skill นี้เลย เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มี เอช พี สูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีจะบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดไม่ทำลายส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะ add damage ทำได้อีก ศูนย์จุดสองห้า เท่าด้วย ก็คือใช้ได้ดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างพริ้วนะครับ แล้วก็มีอัตราแม่นยำบวก สิบ เนี่ย ท่านี้ก็ดีนะฮะ ถ้าหลบหลีกอย่างสมบูรณ์อัตรา critical จะบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็ใช้ยาวๆเลย ฉะนั้นแนะนำให้รีหาหุ่นเกรยางเลยนะ ส่วนใครชอบ เอ็กซ์ อาร์ นะฮะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยมันจะค่อนข้างเฉพาะหุ่นไซส์กลางเนี่ย มันหาคนขับเก่งๆค่อนข้างยากครับ ในช่วงต้นเกมจะมีแค่โลซ่าเท่านั้น และหุ่น เอ็กซ์ อาร์ ก็เหมาะกับโลซ่าเท่านั้นด้วย ฉะนั้นเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะ reroll หานักบินนะครับ ผมก็แนะนำนักบินน้องหงเลย น้องหงเนี่ยเป็นนักบิน top tier เลยนะ เป็นตัวสายประชิดนะครับ สายหมัดนะครับ สายนักสู้เป็นสายประชิด แล้วก็ขับหุ่นประเภทเบานะครับ ก็จะขับหุ่นเกรยางได้เลยนะ หุ่นเกรยางเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าขับได้หลายคนมากครับ น้องหง แล้วก็ฟรีด้าอย่างเงี้ย top tier เนี่ยขับได้หมดเลย ตัวพระเอกใครดันก็ขับได้นะครับ ซึ่งน้องหงเนี่ยมี skill อันนี้ครับ เจ๋งมาก จะเสียบเข้า cockpit ศัตรูได้เลยนะครับ ถ้า damage ถึงสามารถล้มศัตรูได้ภายในท่าเดียวเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่ใช้ในช่วงต้นเกมได้แบบเจ๋งมากๆเลยนะก็แนะนำให้ reroll หาน้องหงนะครับ แล้วตู้น้องหงเนี่ยมันเหลือเวลาน้อยด้วยนะครับ เนี่ยจากเซิร์ฟเวอร์ beta เนี่ยมันเหลือแบบแค่แบบ สองสาม วันอะไรเงี้ยนะ ฉะนั้น reroll หาน้องหงจะดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บเพชรนะครับไปเปิดน้องโรซ่า ซึ่งน้องโรซ่าเนี่ยมันเป็นตัวที่เฉพาะทางนิดๆ ก็คือมันขับหุ่นระยะกลาง ซึ่งหุ่นไซส์กลางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าใช้งานได้ไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะ แล้วก็หุ่นของน้องเขาเป็น เอ็กซ์ อาร์ ด้วยนะครับ มันหมุนตัวอื่นค่อนข้างลำบากนะ ก็เลยแบบไม่ค่อยจะแนะนำตัวนี้เป็นตัว reroll หาตัวแรกนะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตู้ตัวคนขับนะ มันการันตีอยู่ที่ หกสิบ roll เท่านั้นนะครับ มันใช้น้อยกว่า มันใช้เพชรน้อยกว่านะ มันใช้เพชรน้อยกว่า ฉะนั้นมันประประหยัดมากกว่านะ ก็คือเราเล่นเรื่อยๆเนี่ย มันสามารถเปิดได้เรื่อยๆ เพราะว่าตู้เกมนี้มันค่อนข้างหลายวันนะครับ ส่วนในตู้เริ่มต้นของนักบินนะครับ ที่เราสามารถ reroll ได้ไม่จำกัดเนี่ย ผมแนะนำอยู่ สอง ตัวละครด้วยกันครับ มีฟีด้านะฮะ กับเมลิซ่า ตัวที่ผมแนะนำจริงๆเนี่ย อยากให้เปิดหาเมลิซ่าก่อนนะครับ เพราะว่าเมลิซ่าเนี่ยเป็นตัว heal ครับที่เป็น top tier ใช้ได้ยาวยัน end game เขาเรียกว่า number one เลยครับของตัว heal สามารถ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ที่ห่างไกลออกไปนะครับ สองตัวละครเลยนะ skill นี้นะครับ ถ้าปลดได้ skill นี้เมื่อไหร่ก็คือแบบโอ้โหน้องเมลิซ่านี่คือเป็นตัวแบบที่ขาดไม่ได้เลยแหละ ประจำทีมนะ ส่วนใครที่อยากจะได้ตัว damage นะครับ ก็เปิดฟีด้าครับ ฟีด้าเป็นตัวเทพเหมือนกัน ก็คือมี skill นี้ฮะ อันนี้ได้ปลดตอนช่วงช่วงกลางเกมนะ ก็คือว่าปลดปุ๊บ ตัวเขาครับจะยิงได้เรื่อยๆ จนกว่า เอ พี จะหมดนะ แล้วก็ถ้าเกิดโดนสวนนะครับ แล้วมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่แบบจะพังเนี่ย มันจะไม่พัง มันจะเหลือไว้หนึ่งนะครับ ก็เอาไว้ล้มบอสได้เลยนะครับ ก็ผมใช้ในเซิร์ฟเวอร์ Japan บ่อยมาก ตัวนี้เป็นตัว key เลยนะครับ ก็สมมติบอสแบบเลือดเยอะๆอย่างเงี้ยยืนอยู่ แล้วฟีด้า เอ พี เต็มที่ แปด สมมุตินะ ไปยืนปุ๊บ ใช้ skill นี้เปิดปั๊บ ยืนยิงครับประมาณ สามสี่ รอบอะถ้าเกิดชิ้นส่วนศัตรูพังก็ได้ เอ พี บวกคืนมาด้วยอย่างเงี้ย ก็ยิงได้ประมาณ สี่ห้ารอบนะครับ เต็มที่ก็สามารถล้มบอสได้เลยนะ ก็เป็นตัวที่แบบเจ๋งมากๆ ก็เรียกว่า must have ในปาร์ตี้เลยนะครับสำหรับฟีด้านะ ส่วนใครที่อยากได้ทั้งสองตัวนะฮะ ก็แนะนำครับเติมครับ มันจะมีแพ็คเติมครับผม มีแพ็คเติมอยู่ก็คือสามารถเลือกฟีด้าหรือเมลิซ่าได้เลยนะ ก็กดไอ้สามสิบ roll ตรงนั้นนะครับ เลือกใครสักคนหนึ่ง แล้วก็ไปเติมเอา แล้วก็เลือกอีกคนหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็จะได้ทั้งสองตัวมาพร้อมเล่นในช่วงต้นแล้วนะครับ บอกเลยว่ายาวๆเลยนะ ถ้ามีสองคนนี้นะ ยาวมากๆครับ เล่นได้ยาวๆเลย ส่วนใครที่แบบเป็นสายฟรีนะ ผมแนะนำให้เปิดฟรีด้าก่อน เพราะว่าจากไทม์ไลน์ตู้นะครับของทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นที่ผมเล่นมา เมลิซ่าจะเข้าตู้ Pick Up Rate มาครับในอนาคต น่าจะประมาณเดือนกว่าๆ เดือนสองเดือนอะประมาณนี้นะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ในช่วงต้นก็ใช้เซเว่นไปก่อนนะครับ ใช้เซเว่นไปก่อนอาจจะขัดใจบ้างเล็กน้อยแต่ว่าใช้ได้ครับ เพราะว่าเมลิซ่าเนี่ยกว่ามันจะมี skill ที่ heal เพื่อนระยะไกลได้เนี่ย มันต้องปลดไอตัวสื่อประสาทอะไปถึงขั้นหนึ่งก่อน มันถึงจะได้มา ก็น่าจะ chapter ประมาณหกหรือเจ็ดอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งป่านนั้นอีกนิดนึงเมลิซ่าก็จะมาแล้วมั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบเออปลดได้เร็วนะครับ หรือว่าจะเอามาใช้คู่เลยนะ ก็นั่นแหละครับต้องเติมฮะ เอาละครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดแล้วนะครับ กับการ reroll หาตัวไหนนะครับ ทั้งหุ่น เอส ที แล้วก็นักบินนะ ในช่วงต้นเกมนะครับ ก็คิดเห็นกันอย่างไรครับ คอมเมนต์กันใต้คลิปแล้วกันนะ ในคลิปนี้ผมไม่ได้โชว์ tier list นะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์การเล่นแล้วผมดู tier list มาเยอะมากๆเนี่ย มันชัดเจนมากๆครับว่าถ้าตัวคนขับเนี่ยหาน้องหงนะฮะ แล้วหุ่นเกรยางก็จบเลย ส่วนใครที่แบบจะเอาทั้งคู่มันก็มันมันจะเทพมากอะครับ การ reroll ของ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 คนนั้นอะ <laughs> มันจะออกทั้งสองตู้ภายในการ reroll แค่ตั๋ว ยี่สิบ ใบก็โอเคอะได้อยู่อะแต่ถ้าเลือกมาแค่ตัวเดียวก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับ หงกับเกรยางครับ โอเค ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยแล้วกันเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย